อานนท์ นำภาผู้เชี่ยวชาญด้านสิทธิมนุษยชน และนักโทษคดี 112 ถูกคุมขังครบ 2 ปีได้ เผยความแข็งแรงของร่างกายและจิตใจ พร้อมเปิดโอกาสให้เพื่อนร่วมติดตามเรื่องราวการเมืองของนักโทษผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียผมคิดถึงคุณ ซึ่งก่อตัวจากกรณีที่เธอพูดถึงเหตุการณ์ม็อบ 14 ตุลาปี 63 ที่สร้างความวุ่นวายในบ้านเมือง โดยศาลอาญาได้ลงโทษเธอในวันที่ 26 กันยายน 2566 ให้จำคุก 4 ปีและปรับเงิน 20,000 บาท ไม่รอลงอาญาขณะที่เธอกำลังอยู่ในเรือนจำ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เธอได้ใช้เวลาพิสูจน์คำพูดของเธอ ในฐานะนักโทษการคุมขัง 2 ปีนี้ ถือเป็นช่วงเวลาสำคัญที่เธอได้แสดงออกถึงความคิดเห็นต่อประเด็นการเมืองอย่างชัดเจน แม้ว่าจะมีการต่อต้านจากฝ่ายตรงข้ามแต่เธอก็ยืนยันว่าความจริงยังคงอยู่ในหัวใจของเธอ ซึ่งทำให้เกิดความสนใจจากสาธารณะรวมถึงการร่วมพูดคุยในช่องทางต่างๆบนโซเชียลมีเดียสำหรับผู้ที่สนใจเธอขอให้ติดตามความคืบหน้า และเป็นกำลังใจให้กับการเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่ใกล้จะมาถึงอย่างไรก็ดีแฟนเพจ iLaw Club ได้เชิญชวนให้ประชาชนร่วมติดตามเรื่องราวของนักโทษการเมืองผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะในเรื่องผมคิดถึงคุณ ซึ่งเป็นกระแสที่ โดดเด่นในช่วงเวลานี้ทั้งนี้ความเคลื่อนไหวนี้สะท้อนถึงความต้องการของประชาชนที่ต้องการให้รัฐบาลดำเนินการตามข้อเรียกร้องที่เกี่ยวข้องกับการเมืองอย่างไรก็ตาม ยังมีคำถามที่เหลืออยู่เช่นความเหมาะสมของกระบวนการทางกฎหมายในการจัดการกับนักโทษและการมีส่วนร่วมของประชาชนในเรื่องนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบ